ถ้าวันหนึ่งนะฮะ เพื่อนๆเผลอหลับไปแล้วตื่นขึ้นมาในร่างของตัวเองตอน 8 ขวบ พร้อมทุกความทรงจำที่เพื่อนๆเคยมี เพื่อนๆจะยอมตื่น หรือเลือกอยู่ในฝันนั้นตลอดไป และนี่ก็คือ SCP-104 ก้อนหินแห่งฝันย้อนวัย หากเพื่อนๆพร้อมจะรับฟังกันแล้วนะฮะเคาะหน้าจอ 2 ที ถ้างั้นก็วันนี้DooWeeจะเล่าให้ฟังครับ SCP-104 นะฮะ เป็นก้อนหิน ผิวเรียบ สีเทาเข้มขนาดกำมือ ถูกพบในทุ่งหญ้าร้างชนบทสหรัฐ หลังจากมีชาวบ้านนะฮะ เล่าว่าหลับแล้วฝันถึงวัยเด็กอย่างสมจริง ผู้ที่นอนหลับนะฮะ ในรัศมี 2 เมตรจาก SCP-104 จะฝันว่าตัวเองย้อนวัยไป 8 ขวบ แต่ยังมีความทรงจำของปัจจุบันครบถ้วนภายในฝัน ผู้ฝันจะอยู่ในฉากบ้านเกิด โรงเรียนเก่า และสถานที่คุ้นเคยในวัยเด็ก ทุกกลิ่น เสียงและสัมผัสเหมือนจริงอย่างน่าขนลุก บางครั้งนะฮะ SCP-104 จะเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นฝันร้าย บ้านเกิดที่รกร้าง เพื่อนในวัยเด็กมีใบหน้าว่างเปล่าทำให้ผู้ฝันนะตื่นขึ้นมาพร้อมความกลัวสุดขีด การทดสอบพบว่าถ้าอยู่ในฝันนานเกิน 2 สัปดาห์ จิตอาจหลุดออกจากร่างจริง และติดอยู่ในฝันอย่างถาวร SCP-104 นะฮะ ถูกเก็บไว้ในห้องนิรภัย เสริมสนามแม่เหล็ก และระบบกันเสียง เพื่อป้องกันการใช้งานโดยไม่ได้รับอนุญาต ความฝันนะฮะ อาจเป็นคุกที่เพื่อนๆไม่เคยอยากตื่น ก็อาจเป็นไปได้นะฮะ เพื่อนๆคิดว่าเรื่อง SCP-104 คะแนนเต็ม 10 เพื่อนๆให้กี่คะแนนกัน คอมเมนต์บอกหน่อยนะฮะ